ไอตี้ TyTa Family
เยาวราช ตรุษจีนเยาวราช งานตรุษจีนเยาวราชนะคะวันนี้เรามาเดินในวันอาทิตย์ วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ตอนนี้เป็นเวลาเย็น ถนนเพิ่งจะเริ่มปิดร้านค้ายังไม่ตั้ง ร้านค้ายังไม่ตั้งนะคะ กำลังเริ่มตั้งกันอยู่ เพิ่งจะเริ่มคนเริ่มมา นี่อะไรสวยงาม ซุ้มของธนาคารเคแบงก์ หมวก80 บาท ถุงผ้า บล็อกรองนั่ง เราจะเข้าเล็งบ๊วยเอี้ยนะคะ กลับเข้าไปใน ถนนเล่งบ๊วยเอี้ยแล้ว
มีแก่นะครับ ได้เลย
ทีกงค่ะ ขอให้ทีกงหน่อยนะคะ เข้าข้างในกันค่ะ ศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี้ย เรามาวันตรุษจีนเนี่ย คนขายจะน้อยนะคะ เลยวันจ่ายไปแล้ว ออกมาสุดถนนเจริญกรุงแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณที่ติดตามเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ